ขอเดี่ยวหน่อยนะกับกอลิ
เมืองครับ
อ่าเอาป้าต้อมเดี่ยวก่อนเอาเอาเอาป้าต้อมเดี่ยัวก่อน
อ่าลุคใหม่นะคร บ ชุดใหม่มาทันเวลาใช่ไหมครับ
ฮ่าฮ่า
ครับผม
ถ่ายยัง
ยังไม่ถ่ายครับ
เดี๋ยว
อ่าเนเจอร์กิฟ
เดี๋ยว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 มีเดี๋ยวมีเดี๋ยวมี
กาแฟได้นี่
นางเอกไปใช่ล่ะนางเอกเหรอ
นางเอกแต่งตัวอยู่ครับ
นี่คือพรีเซนเตอร์เซรั่มดีบัน
นางเอกจูนอ่ะ
นางเอกแต่งตัวอยู่ครับ
นางเอกแต่งตัวอยู่ยังไม่ถ่ายใช่ปะ
ครับ
อ้าวพร้อมมากนะครับเบิ้งนะครับ
เดี๋ยวสิปิดอยู่ อ่าไปไปคนต่อไปกอกอลิเข้าเลย
เบิ้งกามเนาะเบิ้งกามโชว์กามให้เขาเห็นด้วย พูดอ่ะมันธรรมดาเนี่ย
เก็บเดียว
แต่สีรอหรือบ่ได้รอจักเสือ
แต่ทั้งนี้ครับมาฝั่งนี้ครับ
เออมันตะหักแถะ
เอานิก
หันหันโตเข้ามาเนี่ย
มาจากพัทยาเลยจ้า
เออ ฮะ
ชื่ออะไรจ้า
ชื่อเจ๊ต้อยค่ะหรือน้องต้อมค่ะคำผุนร่วมมิตรค่ะ
เอ อ อ๋อเขาชอบเมาใช่ไหม
อ่าไปคนต่อไปเข้าไป
<laughs> สายเดาค่ะสายเดา
มาดูครับลูกสาว
เลย ใครที่ถ่ายภาพนิ่งเสร็จแล้วเตรียมตัววิดีโอนะเดี๋ยวขอที่จ้างงอนหนวดให้
เนี่ ย แล้วห้าจุดเอาเอาลูกจัดไปจุดมาจัดไป ฝั่งนี้น้องใคร
ถ่ายเดียวเขาถ่ายเดียวเจนต่อไอรินเลยต่อต่อเบสต่อเมียก็ได้นะ
อ่าเนี่ยน้องแจนนะครับธัญพรนะครับ
ใช่ถ่ายเดียว พี่เขาต่อคิวเขาต่อคิวพี่เจมส์เขาต่อคิว
อ่า
แมน
ทางนี้
คุณต่อเจนคุณเจ้า
ใครเนี่ย โอ้เพิ่มความอ้วนนะครับผม อ่าวันจัดไปมาฝั่งนี้หน่อย ลูกแจนลุกอะไรนะลุกอะไรนะ
ลุกเอ่อ อะไรนะ งานแต่ง
<laughs> แฟนจ๋าแฟนจ๋า โอ้โหดูชุดครับ ลูกๆผมครับผม โอ้ยทำไมแมมมอสตัวเล็กจังเลยเนี่ย แมมมอสนพรัตน์อ่ะ
พี่เต้าสูง
โอ้โหเบสธีรวัตร โอ้โห
ไปคนต่อไป
แหมมาเป็นเซตด้วย
ไอรินมีเปลี่ยนภาพนิ่งไหมเนี่ย
เซตคู่ด้วย
เมื่อกี้สีเขียวแนนกับ
เอาถ่ายเลยสีแบก
โอ้โหด
เอ็มไปแล้วครับ
จึกจึกจึกูจึกจึกจึกก็ไปเปลี่ยน
นี่เจ้าชายลูกทุ่งเจ้าชายลูกทุ่งอยู่นี่ครับเจ้าชายลูกทุ่งครับ <laughs> เอาใครไปคู่กับน้องอลิน น้องอลินตัวใหญ่กว่าเพื่อน เอ่อน้องอลินนะครับ เอ่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้
เอ็มนะครับ นี่นะครับ
เซตถ่ายภาพเดี่ยวเสร็จแล้วเนี่ยเสร็จสุดกับพี่ใครพี่ออนพี่ออนเราถ่ายวิดีโอเนาะเสร็จกับโต้งเสร็จปุ๊บเนี่ยจะให้พี่เขาถ่ายวิดีโอของพี่หนึ่งกับพี่เอ็มแล้วก็ของดีมของโจก่อนนะครับแล้วให้เขากินข้าวก่อนแล้วเราก็รอถ่ายวิดีโอไปเตรียมหน้าเตรียมผมได้เลย
อืม นะครับโอ้โห
ใครที่รอถ่ายวิดีโอไปพักก่อนได้เลย
ใครเนี่ยใครเนี่ย
ให้ตากล้องกินข้าวแป๊บหนึ่งก่อน
โอ้
เสร็จ
ใส่ชุดม้าลายด้วย
เสร็จจากพี่เอ็ม้
โอ ม้าลาย
ตากล้องจะเซตถ่ายวิดีโอ ถ่ายวิดีโอของดีมโจ
ชุดม้าลายด้วยนะครับ ดูดูนะครับดูครับ
พี่หนึ่งพี่เอ็มแล้วตากล้องจะพักกินข้าวนะครับแล้วค่อยมาต่อกันถ่ายวิดีโอ
ลุคใหม่ของเอ็มเอ็มเอ็ม เอาพระเอกบินไปไหนเนี่ย
พี่หนึ่งถ่ายวิดีโอเสร็จไปไปเปลี่ยนชุดลำ
ถ่ายยัง อ๋อเอ็ม โอ้โหลุคใหม่ครับผม
เพื่อพี่
ใหม่ครับ คนเลี้ยงงัวนมครับ
คนเลี้ยงวัว เดี๋ยวไปดูลุคของ อันนี้ลูกเล็กสวยอยู่แล้วครับลูกเล็กสวยอยู่แล้วนะครับ อ่าถ่ายห้าชุดแล้วใช่ไหมลูก น้องกระเรียนมาดิเนี่ย เออน้องกระเรียน
สวัสดีค่ะ
กี่ชุดแล้วเนี่ยลูก
อันนี้ชุดชุดชุดแรกค่ะ
ชุดแรกชุดหมอลำถ่ายยัง
ยังไม่ถ่ายค่ะ
กินข้าวก่อนเดี๋ยวเป็นลมนะลูก
ได้ค่ะ
โอเคไปกินข้าว ไปดูลูกลูกจูนครับลูกจูนลูกจูนเป็นไงบ้าง ต้องดูลูกจูน ยังเหลือใครยังเหลือใคร ยังเหลือใครยังเหลือใคร เขาถ่ายกันหมดแล้ว
สวัสดีค่ะ
เอาลูกแนนใส่ชุดยังเนี่ย
ใส่เปลี่ยนแล้วค่ะ จะรอถ่ายช่วงบ่ายค่ะเอ้ยใช่ค่ะ
เปลี่ยนแล้วเหรอ
ชุดชุดที่แปดค่ะพ่อ
เอ อนี่ลูกจูนนะครับสวยมากไหนลูกแนนใส่ชุดอะไรใส่พ่อดูดิ
อ่ะ
อ่าใส่พ่อดูดิเออ
ใส่ไปเลย
นี่ลูกจูนนะครับอันอันอันนี้เพลงอะไรลูก
ผู้อ่าอันนี้เป็นผู้หญิงหัวใจอีสานค่ะ
โอ้โหสวย
แต่ว่าชุดจริงยังไม่เสร็จ
<laughs> ไม่สงสัยเพราะว่าได้ซื้อต่อแน่ๆเลยจากเขาชุดนี้แหละเอา
อันนี้จากห้องเสื้อมหารานีกรุงเทพค่ะ
โอเคสวยมากเอาต่อเลยดีกว่า
น่ารัก
สวยมาก
เอาต่อเลย
เออเอาต่อเลยดีกว่า จะสวยหรือไม่
มีอีกนะคะพ่อ
แล้ว
มีอีกสวยอีกตั้งสองชุดเลยค่ะ
แล้วสวยหรือไม่สวยต้องอยู่กับคนนี้ครับนี่
นี
ขอบพระ
่
นี่
คุณค่ะยังไงฝากเป็นกำลังใจให้ทีมงานคำผุนด้วยนะครับปีนี้
นี่ครับ นี่ครับถ้า
คุณพ่อวิทูล
ถ้าเขาไม่ชอบใครเขาจะทำไม่สวยทันทีเลยใช่ไหม
คุณพ่อเต็มที่มากปีนี้ทั้งโชว์ชุดเสื้อผ้าหน้าผมนะครับอลังการนะครับปีนี้
แล้ว เออ อ่าฮะ เออเห็นไหม
ยังไงฝากติดตามคำผุนด้วยนะครับแล้วก็น้องจูนน้องแนน
ฝากติดตามด้วยของช่างแต่งหน้าด้วย
ครับขอบคุณนะครับเมืองพลครับ
เออหล่อๆสวยมากสวยมาก
ช่างก๊อต
สวยมากนะครับคนนี้ก็สวยนะครับนะครับแต่งแต่งตัวยังครับผม
แต่งแล้วค่ะ
<laughs> พระเอกเราไปไหน ติงลี่เราถ่ายยัง
ถ่ายอยู่
ถ่ายอยู่แพนมาดูลูกแนนลูกแนนเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวให้รอใส่ชุดแป๊บนึงครับ อันนี้ถ่ายยังครับผม
ยังครับ
อ๋อยังครับอ๋อ
รอกลุ่มเลยเนี่ย
เจมส์ณรงค์ศักดิ์ถ่ายยัง
ยังครับ
อ๋ออ่ะ
เดี๋ยวยังไม่ได้ถ่ายเลยครับเดี๋ยว
อ่ะ เดี๋ยวยังไม่ถ่าย
ไม่มีไม่มีถ่ายเดี่ยวครับผม
โอเคเดี๋ยว รอลูกแนนใส่แป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับ ไปตรงโน้นต่อ ถ่ายเบิ้ลมือนะครับเมื่อไหร่ครับเบิ้งพูดอะ นางเอกผมอ่ะมึงดูแต่งหนังครับหกโมงเช้าได้ครับเนี่ยครับใช่ไหมแต่งหน้ากี่โมงลูก
อ๋อวันนี้หนูถ่ายสี่โมงค่ะแต่งหน้าเสร็จเที่ยงแต่งหน้าตอนเที่ยง
เหรออ๋อนึกว่าแต่งหน้าหกโมงเช้า
มีเซตหกโมงเช้าอยู่ค่ะ
เหรอ แบ่งทีมกันไปนะครับแบ่งทีมกันไปนะครับ นะครับ ตอนนี้กำลังจะไปกินข้าวนะครับขออนุญาตให้เบิ้งดูก่อนลุคใหม่ของเอ็มศิริศักดิ์พูดอ่ะเบิ้งในเพียงพูดนะครับชุดยังก็ลูก
ชุดงัวนมพอ
ชุดชุดเลี้ยงว่าชุดยังก็
เขาว่าไล่ครึ่งงัวนมมาแต่ จะได้ผู้ว่า
ไอ้นี่แต่งชุดเขายังเนี่ย
แต่งแล้วเขาว่าท่านทายให้เขาว่าแก้วโพด
อันนี้มากินข้าว
บ่ได้บ่ได้แต่งหนังเขาเนาะ
เอ้ยดูนี่เนี่ยนี่
ถ้าถ้าจะแป้งคือ
ก็บอกว่าฉีดลดหุ่นนะครับว่าฉีดลดหุ่นอ้าวได้เลยครับผมอะไรเนี่ย
ลาบแล้วเนาะ
โอ้โหกองทัพต้องเดินด้วยท้องอ่าจัดไปอ่าพี่น้องอาจจะเห็นว่าเราลดลงเลยนะครับผมลดกี่กิโลแล้วหกกิโลนะครับอีกสี่กิโลได้เงินหมื่นนะครับผมหลายๆคนท้าเขาไว้นะครับเจมตลาดล่างครับอ่ะน้องพี่ครับเอาเบิ้งลูกแน่นดูเบิ้งลูกแน่นครับลูกแน่นลูกแนนไหนลูกแนนเปิดโฉมเด้ลูกแนนเปิดเปิดโฉมหน่อย
แทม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 
ตัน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  ตันตันตันโอ้โหชุดอะไรเนี่ย
แทมแทมแทมนี่แน่ สุดร้องเพลงของเรายังค่ะพ่อขอใจเธอแลบดู
ชื่อเพลงอะไรลูก
แบบเดียวแค่ดูแป๊บแป๊บแป๊บ
<laughs>
แต่อย่าไปนิดนึง
หลายๆคนอาจจะบอกว่าลูกแนนเป็นกระเหลิงนะครับแต่จริงๆแล้วไม่ใช่กระเหลิงนะครับ
เป็นบ้า เป็นบ้านะคะ
<laughs> มีการเดินเป๋ด้วยไหนไหนลองเดินเป๋ <laughs>
เราทำไม่เป็นค่ะพ่อทำไงอะ
โอเคครับพอกันช่วงบ่ายครับพี่น้องตอนนี้เห็นบอกว่าช่างภาพ
พักกินข้าว
พักกินข้าวนะครับเออลูกจูนก็พักต่อไปนะครับโอเคครับ
ไปครับ
ขึ้นมาข้างเทิงแล้วครับเหลือลูกดีมกับลูกโจครับตอนนี้เขียนตั้งแต่ตอนเช้าคือกันครับผม
ยังไม่ได้กินข้าวเลยค่ะ
อืม
สวัสดีค่ะ
ลูกดีมนะครับ
วันนี้วันนี้เนรมิตเป็นหมอลำดารานะคะ
อ่า
ลุคแบบว่าหวานหวานฉ่ำๆเฉียวๆนะคะ
สวยหรือไม่สวยนี่ต้องอยู่กับช่างแต่งแล้วครับผมนี่ดูครับลูกโจกำลังจะหลับแล้วครับผมครับ
ครับ สื่อนาทีครับ
เมื่อกี้แต่งไงพ่อแต่งแบบนี้ป่ะน่ะ
อันนี้โจจะแต่งหน้ารำแล้ว
อ๋อ
ขึ้นชุดหมอลำ
แล้วร้องร้องร้องเพลงไปยังลูก
ไปแล้วครับพ่อทุกเพลงเลยครับ
ไปแล้วอ๋อ อ่ะมือนี้คือจะเบิดมือแล้วครับพี่น้อง
ปกติถ่ายโปสเตอร์ถึงเย็นตลอดเลย แต่ว่ากลัวเรื่องแสงหมด
อืม
แต่ว่าปีนี้คือมีคอลเลกชันพิเศษก็คือชุดแฟชั่นนะคะ
อ่ะ โอเค
แบบว่า
เออ
บอแมนสุนักร้องสุดธรรมดาสุดเหล่นนะคะ
โอเค
แต่ว่าสวยงามจากร้านคูบี้นะคะ
อ่ะ ว้าว
แต่น้องหนิงใส่ชุดอะไรดิจะชุด
โอ้ยจริงพวก